นี้นะคะมาติดตามเรื่องของ ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะจากเหตุอุบัติเหตุที่อยู่ระหว่างการฝึกปฏิบัติร่วมค่ะทั้งทหารแล้วก็นักเรียนในร้อยนะคะโดยทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดและก็ผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิธรรมศพทหารและนักเรียนในร้อยซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการฝึกที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ศาลาการเรียนวัดบ้านหนองกระเท้าตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพิธีสวดพระอภิธรรมศพจ่าสิบเอกสง่าจ้อยโถสังกัดกองพันฐานมาที่ ยี่สิบเอ็ด กองพลฐานมาที่ สอง รักษาพระองค์ซึ่งเสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุรถลำเลียงพลและรถยนต์บรรทุกพลิกคว่ำระหว่างการปฏิบัติหน้าที่การเคลื่อนพลด้วยยานพาหนะเข้าพื้นที่ฝึกของการฝึกปฏิบัติร่วมพลเรือนตำรวจทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่บ้านดีรังจังหวัดลพบุรีซึ่งทางกองทัพบกได้จัดพิธีอย่างสมเกียรติตลอดจนการดูแลทั้งเรื่องของการจัดการด้านพิธีและการพิจารณาปูนบำเหน็จตามระเบียบของกองทัพบกด้วยซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นับเป็นการสูญเสียของกำลังพลของกองทัพบกครั้งสำคัญทางนี้ญาติได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวาทิตปัญญาคมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้เชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แก่ครอบครัวสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสง่าจ้อยโถจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบห้านาฬิกาที่วัดบ้านหนองกระเท้าจังหวัดลพบุรี ในส่วนของจังหวัด